สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวาระพิเศษนิดนึงเนาะอยากจะแนะนำการใส่แมสที่เราใส่กันอยู่นี่แหละ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่ค่อนข้างมีการระบาดเยอะนะระลอกนี้นะคะ ก็อยากจะเพิ่มเทคนิคบางอย่างเพื่อทำให้เวลาที่เราหายใจเอาอากาศจากภายนอกเข้าเนี่ย มันจะไม่ผ่านด้านข้างของแมสเยอะมาผ่านตรงบริเวณที่เป็น3ชั้นเนาะ เลือกซื้อแมสดีๆนะคะ แมสที่มีมาตรฐานนะคะ อาจจะต้องซื้อตามร้านขายยาหรืออะไรนะคะ เพราะว่าแมสที่ไม่ได้มาตรฐานมันก็ไม่3ชั้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณพยาบาลคุณการดาเขาแนะนำนะคะ
ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ก็จะมีแมสที่เราใช้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแม็กนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือพับ แมสขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเกือบชิดกับ ตัวลวดเนาะ เกือบชิดกับตัวลวดเนาะ แล้วเราก็ใช้แม็กเนี่ยนะคะ เย็บไปค่ะ ง่ายๆนะคะ เย็บไปได้เลยเนาะ สองข้างนะคะ สองข้าง หนีบไม่เข้า สองข้างนะคะ มองไม่เห็น โอเคนะคะ พอเราหนีบแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มา พันตรงนี้นะคะ ม้วนให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อที่จะให้มันกระชับขึ้นเนาะ ดึงอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเนาะ ดึงฝั่งนี้ด้วยนะคะ ม้วนเข้า มานิดนึงเนาะ เวลาใส่นะคะ เวลาใส่เนาะ เอาด้านที่มีลวดนะคะ ที่มีลวดเนาะ เอาสีเข้ม เวลาใส่นะคะ สีเข้มออกมาข้างนอกนะ เวลาใส่แนบไปที่จมูกก่อนนะคะ แล้วก็คล้องหูมานะคะ แล้วมือนึงกดตรงจมูกนะคะ ให้มันแน่นเนาะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ ดึงลงมาให้แนบไปที่ ดึงลงมาที่คางให้แนบนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้างเนี่ยจะแนบสนิทเลยนะคะ จะไม่มีอะไร เหมือนอากาศเข้าไปได้นะคะ แนบ ถ้าเกิดตรงหูนี่เรายังหลวมอยู่ เราก็สามารถที่จะดึงแล้วก็มัดเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่1นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ อันนี้สีด้านเข้มนะคะ เราก็พับครึ่งเข้ามานะคะ พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนปมด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ม้วนยิ่งแน่นยิ่งชิด ยิ่งแน่นดีนะคะ ก็ชิดเข้ามา ม้วนปมธรรมดาเราเลยค่ะ ม้วนชิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ ดันด้านข้างตรงนี้เข้ามาค่ะ ดูนี่นะ ดันเข้ามาด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ดันด้านข้างอันนี้เข้ามา ด้านใน นะคะ ง่ายมากๆนะคะ เวลาดันเข้ามาแล้วมันจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่กันค่ะ อันนี้เป็นฝั่งที่มีลวดนะคะ เอามาแนบที่จมูกนะคะ แนบที่จมูก แล้วก็ดึง นะคะ จับ ตรงลวดนะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างเนาะ ให้มันแนบนะคะ แนบจมูกนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยแน่น แนบจมูกเลย แนบแก้มเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าสายนี้มันหลวมเกินไป เราก็สามารถที่จะมัดเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ก็ เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่มาฝากกันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ เคล็ดลับดีๆ จากคุณการดาแล้วก็ทีม PD ของบ้านแพ้วนะคะ ก็ขอจบด้วยสโลแกนสั้นๆนะคะ กินร้อนช้อนกลาง เว้นระยะห่าง ล้างมือใส่แมสนะคะ ขอบคุณค่ะ